Welcome to Teddy House วันนี้ก็จะมาพาทัวร์ร้าน Teddy House The House of Lovely Bears ดินแดนแห่งความน่ารักที่ต้องมาเยือน เตรียมกล้องให้พร้อมแล้วมาสัมผัสความน่ารักอบอุ่นกับเหล่าหมีสุดพิเศษ ที่นี่เป็น Gift Destination มีทั้งของขวัญของสะสมและความสุขที่หาไม่ได้จากที่ไหน กับ Flagship Store ใหม่ล่าสุดที่สยามเซ็นเตอร์ชั้น 1 ค่ะ มาดูในแต่ละโซนกันรับรองว่าห้ามพลาด Teddy Zone โซนสุดพิเศษที่รวมเหล่าน้องหมีเปลือยหลากหลายชื่อ ทั้งน้องโลโก้ น้องเคน โทบี้ มาร์ตี้ และน้องพีพียกขบวนกันมาหลากหลายชนิด เหมือนอยู่ใน Hall of Fame ของน้องหมีกันเลย Bear Outfit Zone กับโซนชุดเสื้อผ้าและ Accessory หลากหลายแบบ และ Dress Me Up Table ให้เรานั่งแต่งตัวน้องหมีได้อย่างสนุกและเพลิดเพลิน พิเศษเฉพาะสาขาสยามเซ็นเตอร์ พบกับ Happy Holidays New Collection Winter Foliage เป็นที่แรกก่อนใครเหล่าน้องหมีในฤดูหนาวที่มาพร้อมลุคหรูหราสุดคลาสสิกในกลิ่นอายยุโรปยุคเก่า ให้เทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่พิเศษยิ่งขึ้น Teddy Collection Zone โซนน้องหมีในชุดเสื้อผ้าหลากหลายสไตล์ที่พร้อมให้เราพาน้องกลับบ้านได้ทันที มีชุดน่ารักน่ารักเพียบ รับประกันความนุ่มนิ่มและดีไซน์ไม่เหมือนใครเหมาะกับเป็นของขวัญให้คนพิเศษ หรือจะพาน้องกลับบ้านเองก็ฟินสุดๆ Fashion Collection ไอเทมที่ทุกคนต้องมีทั้งกระเป๋า shoulder bag ใบเดียวครบเก๋ทุกลุคใช้ได้ทุกวัน tote bag ไอเทมคู่ใจใบใหญ่จุใจ ใช้ได้ทุกโอกาส Mooney crossbody bag จะสะพายหรือ crossbody เติมเต็มทุกลุคทุกสไตล์ Boxy bag ใบใหญ่เก๋จุของได้ครบ น่ารักพกง่ายใช้สะดวกก็ต้อง Teddy Pouch และ Super Tank Bag กระเป๋าขายดีอันดับหนึ่งพื้นที่จัดเต็มดีไซน์สุดปัง ยังมีหมวกนุ่มนิ่มอีกด้วยนะ Home Collection Zone มาเปลี่ยนบ้านให้กลายเป็นดินแดนแห่งความสุขด้วย Furry Bunny Collection หมอนน้องกระต่ายขนนุ่มฟูที่ทั้งน่ากอดและน่าอิง มีให้เลือกทั้งหมอนข้างและหมอนอิง พร้อมสีสีสุดน่ารัก Cotton Candy Cloudy Vanilla และ Lollipop หรือ Fluffy Cushion หมอนหน้าหมีหลากอารมณ์ ไม่ว่าจะอารมณ์ไหนก็พร้อมกอด Timeless Limited Edition Collection น้องหมี Limited ที่เป็นงานสร้างสรรค์ชิ้นเอกผลิตจากขนพิเศษไม่เหมือนใคร มีทั้งความหรูหราและความเป็นเอกลักษณ์เราผลิตขึ้นเพียงหนึ่งตัวในแต่ละดีไซน์ เป็นทั้ง Handmade และ Hardmade Timeless Elegance Heritage Collection แฟชั่นสุดคลาสสิกที่ผสมผสานเสน่ห์วินเทจเข้ากับความสง่างามแบบร่วมสมัย ตัดเย็บด้วยความประณีตพิถีพิถัน วัสดุคุณภาพเยี่ยม เช่นหนัง ผ้าลายสกอต และโทนสี earth tone ที่ให้ความอบอุ่นและสง่างาม ใครที่ชอบสะสมงาน craftsmanship บอกเลยว่าต้องซื้อเก็บ Aroma Teddy ไอเทมหมีหอมแห่งปี แค่กดตรงหัวน้องหมีก็หอมสดชื่นผ่อนคลายได้ทุกเวลา มีให้เลือก 5 กลิ่น Peace My Mind ผ่อนคลายด้วยลาเวนเดอร์ ยูสุและไม้จันหอม Love Magic หวานชวนหลงใหลจากสตรอเบอรี่และกุหลาบ Sky Velvet หอมสดชื่นจากสับปะรดและมะลิ Charming Spell หอมมีเสน่ห์จากดอก English Freesia ผสมลูกแพรและ Patchouli Breath Me Luck หอมสดชื่นจากกีวี เลมอน และเกรปฟรุตมาพร้อมใส่คล้องหนังปรับระดับได้ ใช้เป็นพวงกุญแจก็น่ารัก พาความหอมไปได้ทุกที่ หรือจะวางไว้ที่บ้านที่ทำงานหรือในรถก็ได้ น้ำหอม 20 ml ใช้ได้นาน 3-4 เดือน และชุดของน้องบูบูก็มีให้เลือกมากมาย เปลี่ยนชุดได้สนุกเลย และพิเศษเมื่อซื้อ Aroma Teddy ครบ 2 ตัว ก็รับ gift box ไปเลยเหมาะกับเป็นของขวัญในช่วงเทศกาลนี้มาก เพราะ Aroma Teddy เป็นมากกว่าตุ๊กตา ทุกกลิ่นหอมคือเรื่องราวของความรักที่อยากส่งต่อความสุขในทุกโอกาส Festive Teddy Display น้องหมีในธีมคริสต์มาสปีใหม่ น่ารักแบบนี้ใครมาอย่าลืมมาแชะรูปคู่กับน้อง และน้องหมีเหล่านี้ไม่ได้มีไว้แค่โชว์เท่านั้นนะคะ สามารถซื้อกลับไปไว้ที่บ้านได้ด้วย ว่าแล้วก็เอาคนนี้กลับเลยละกัน Teddy Zephyr กับสยาม Elephant Series ชุดช้างสุดคูลที่ชาวต่างชาติเห็นต้องร้องว้าว เป็นเอกลักษณ์และสะท้อนความเป็นไทยได้อย่างแท้จริง ยังมีตุ๊กตาหมีไทยสไตล์ที่อบอวลไปด้วยกลิ่นอายวัฒนธรรมไทย ใครมาประเทศไทยอย่าลืมซื้อติดมือกลับไปนะคะ นอกจากนี้ยังมี Exclusive Service Teddy Clinic Center บริการดูแลตุ๊กตาหมี โดยทีมผู้เชี่ยวชาญประสบการณ์มากกว่า 20 ปี เพื่อให้น้องหมีกลับมาน่ากอด และเต็มไปด้วยความทรงจำอันแสนพิเศษอีกครั้ง Made to Order Service บริการออกแบบเสื้อผ้าตามที่เราต้องการ เพียงส่งรูปตัวอย่างมาที่ร้าน และยังสามารถปักชื่อลงบนเสื้อผ้าได้อีกด้วย Personalized Gift for your special one เพิ่มความพิเศษและความหมายให้กับตุ๊กตาหมี ด้วยการปักชื่อส่วนตัว Embroidery Your Gift ด้วยเทคนิคการปักที่ประณีตเหนือระดับ ซื้อเป็นของขวัญให้ใครรับรองถูกใจแน่นอน Teddy House Membership เพียงสมัครสมาชิกผ่านทางเว็บไซต์ของ Teddy House รับสิทธิพิเศษสุดคุ้มทันที เมื่อซื้อครบ 1,000 บาท ไม่ว่าจะช็อปผ่านเว็บหรือหน้าร้านทุกสาขา ลดไปเลย 15%ยังมีโปรโมชั่นสุดพิเศษอีก ติดตามกันได้เลยในเว็บไซต์ Holiday Special เมื่อช็อปครบ 1,000 บาท รับฟรี Aroma Hand Cream มี 2 กลิ่นให้เลือก Love Magic กับ Peace My Mind กลิ่นหอมละมุน เสกให้มือนุ่มน่าสัมผัส Season of Gifting นี้ ใครกำลังมองหาของขวัญของฝากหรือของสะสมสุดพิเศษต้องมาที่ Teddy House สาขาสยามเซ็นเตอร์นี้เลยค่ะ